ช่วงที่ช่วงที่กำลังเตรียม PowerPoint นะคะ สำหรับสำหรับอันนี้ก็จะเป็นการเสนอแนวทางการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์นะคะสำหรับเด็กอายุ หกถึงสิบเอ็ด ปีนะคะซึ่ง ซึ่งจากผล การที่เราใช้แบบประเมินเมื่อกี้เราก็จะนำเป็นนำมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนานะคะในกรณีที่เราได้คะแนน T คะแนน T ต่ำต่ำนะคะก็คือเราก็จะต้องพัฒนาในทุกๆด้านในขณะเดียวกันถ้าเกณฑ์คะแนน T อยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า เนี่ยก็คือเด็กจะต้องได้รับ การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ในด้านนั้นๆนะคะก็คือ ความฉลาดทางอารมณ์ที่เมื่อกี้เราทราบแล้วนะคะว่าเราแบ่งออกเป็นสามด้านก็คือด้าน ก็คือด้านอะไรบ้างนะคะ ด้านดีด้านเก่งแล้วก็ด้าน สุขอ่าด้านดีแล้วก็ด้านเก่งด้านสุขนะคะ ตามคะแนนทีที่ที่ที่เราได้มาก็จะมีแนวทางในแนวแนวทางนะคะก็คือทางตรง สำหรับทางตรงเนี่ยทางตรงนะคะก็จะ ใช้จากการที่ ครูอบรมสั่งสอนโดยตรงการอบรมสั่งสอนก็คือการพูดให้ให้ให้เขาทำ ให้เขาทำในสิ่งที่ที่ถูกต้องนะคะแล้วก็บอกเหตุผล ว่าถ้าทำอย่างนี้นะอย่างเช่นอ่ะหนูก่อนเข้าห้องเรียน ยกตัวอย่างนะคะก่อนเข้าห้องเรียนหนูถอดรองเท้าแล้วก็วางเรียงนะคะเพื่อ เหตุผลก็คือบอกว่าห้องเรียนเราจะได้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือนะคะในในในอีกทางหนึ่งสำหรับทางตรงก็คือ เอ่ออบรมสั่งสอนเป็นบางครั้งแล้วก็ให้รางวัลการให้รางวัลสำหรับเด็กเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งของเสมอไปอาจจะเป็นคำชมอืมวันนี้หนูน่ารักมากเลยมาโรงเรียนแต่เช้าเลยนะคะเนี่ย จากคนที่เขาเคยมาสายใช่ไหมคะจากคนที่จากคนที่ไม่ไม่ไม่ชอบมาโรงเรียนเขาก็จะ ปรับปรุงตัวเองพัฒนาตนเองอันนี้คือคือคือทางทางตรงนะคะต่อไปทางอ้อมทางอ้อมเด็กจะ เอ่อเรียนแบบพฤติกรรมพฤติกรรมอะไรบ้างที่ที่เด็กสามารถเรียนแบบได้มันก็ต้องเป็นพฤติกรรมที่เป็นเชิงบวกอยู่แล้วใช่ไหมคะเด็กจะเรียนรู้ผ่านกิจกรรมอย่างเช่นการเล่านิทานการทำกิจวัตรประจำวันกิจวัตรประจำวันอย่างเช่นทำอะไรได้บ้าง การกวาดการทำความสะอาดห้องเรียนการเข้าแถว อันนี้คือทางอ้อมนะคะ แล้วก็การมีเวลาใกล้ชิดกับเด็กการใกล้ชิดกับเด็กไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นครูประจำชั้นเป็นครูทุกคนในโรงเรียนก็สามารถที่จะให้ความใกล้ชิดกับเด็กได้นะคะแล้วก็สอนว่าสิ่งไหนดีไม่ดีอย่างเช่นบอกว่า สูบบุหรี่ไม่ดีนะ ไม่ดียังไงในเมื่อเห็นคุณครูยังแอบสูบอยู่เลย เพราะฉะนั้นพฤติกรรมทางอ้อมก็คือเราทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างเพื่อเขาจะได้เลียนแบบพฤติกรรมนะคะทีนี้เราก็มาโยงดูว่า ความฉลาดทางอารมณ์ซึ่งจะจะจะมีแนวทางนะคะก็คือแนวทางการพัฒนา แบ่งออกเป็นสามด้านใช่ไหมคะก็คือด้านดีด้านเก่งแล้วก็ด้านสุขนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าด้านดี ผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองหรือว่าคุณครูที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำให้เขาดู ด้านที่ ด้านดี ควบคุมอารมณ์ตัวที่หนึ่งคือควบคุมอารมณ์นะคะ ผู้ใหญ่จะต้องสอนว่าถ้าโกรธ พอดี PowerPoint มัน มันมันเด้งนะคะ อ่าถ้าถ้าถ้าโกรธถ้าโกรธหรือไม่พอใจเนี่ยการควบคุมอารมณ์เราจะต้องทำยังไงไม่ใช่ลงไปนอนกิ้งเกือก แต่เป็นการที่ฝึกให้เด็กรู้จักการ ควบคุมอารมณ์ของตนเองถ้ารู้สึกโกรธต้องทำยังไงควรทำลายทำลายข้าวของไหม ผู้ใหญ่จะต้องสอนให้เด็กเนี่ยจะต้อง รู้จักที่จะเผชิญถ้าเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยคับแค้นใจโกรธ เราจะช่วยเด็กเหล่านั้นยังไง การควบคุมอารมณ์เนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญนะคะบางครั้งเราเองที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราก็จะ เราก็จะเจอกับสถานการณ์ที่บางครั้งเราเหมือนจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการควบคุมอารมณ์ให้ให้ให้รู้จัก ผ่อนให้รู้จักเบาลงก็จะช่วยในการที่จะ ทำให้ทำให้เราเป็นผู้ที่มีความฉลาดทางอารมณ์ได้มากขึ้นนะคะตัวที่สองสำหรับด้านดีนะคะก็คือใส่ใจ และเข้าใจอารมณ์ผู้อื่น ใส่ใจและเข้าใจอารมณ์ผู้อื่น ฝึกให้เด็กรู้จักรับฟังผู้อื่น ฝึกให้เด็กรู้จักการใช้ การใช้เขาเรียกว่าการใช้คำพูดหรือว่าการลดลดพฤติกรรมการแสดงออกนะคะแล้วก็ ถ้าสมมติมีคนตะคอกเรามาเราตะคอกกลับใช่ไหมอันนี้อันนี้คือเราสามารถที่ เราสามารถนำไปใช้กับเด็กก็คือเหมือนกับว่าเอาน้ำเย็นเข้าลูบอะค่ะก็คือเป็นการใส่ใจแล้วก็เข้าใจอารมณ์ผู้อื่นในขณะที่เพื่อนเศร้าเราจะทำยังไง ในขณะที่เพื่อนกำลังโกรธมา เราจะทำยังไงหรือ เพื่อนดีใจมากเลยวันนี้โหยฉันสอบได้ที่หนึ่งเลยฉันได้คะแนนมากที่สุดเลย เราจะทำยังไงกับอารมณ์ของเพื่อนในขณะนั้นก็คือใส่ใจอารมณ์แล้วก็เข้าใจอารมณ์ของของของเพื่อนในเวลานั้นด้วยนะคะส่วนตัวที่สามของด้านดีก็คือ ยอมรับผิด เมื่อเด็กทำผิดนะคะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อย่างเราอย่างครูเนี่ยก็ จะต้องอธิบายว่า เขา ทำผิดแล้วมันจะเกิดความเสียหายอย่างไรทั้ง ทั้งในตัวเขาเองแล้วก็ ในตัวของเอ่อคนที่อยู่รอบข้างเขา มีความเสียหายยังไงให้ให้โอกาสให้โอกาสเด็ก ชี้แจงเหตุผล เหตุผลว่าที่เขาทำผิดเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาต้องทำผิด บางครั้งเด็กอยากอธิบายเหตุผลให้เราฟังแต่ สิ่งที่สำคัญก็คือเราที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคุณครูเนี่ยจะต้องให้โอกาสเขา ไม่ไม่ใช่เราแค่นั่งนั่งนั่งมองหน้าแล้วก็ คือชี้ไปเลยว่าเธอผิดแน่นอนบางครั้งในในความผิดถ้าเราได้ฟังเหตุผลจริงๆ เราจะรู้ว่าในมุมมองของเด็กเนี่ย เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ เขาไม่ผิด อันนี้นะคะก็คือการการรับผิดหรือถ้าเด็กที่ทำผิดบ่อยๆซ้ำๆเราก็ต้องลดนะคะลดลดพฤติกรรมอย่างเช่น ตัดค่าขนม อันนี้ในกรณีที่เป็นผู้ปกครอง เอ่อ งดออกงดออกไปเล่นนอกบ้านแต่ถ้าเขาทำผิดในห้องเรียนล่ะ ถ้าเขาทำผิดในห้องเรียนสิ่งที่ครูสามารถทำได้ก็อย่างเช่น ให้เขาทำอะไรได้บ้างคะเช่น ในขณะที่คนอื่นทำกิจกรรม เด็กคนนี้ก็จะเราก็จะ ลดหรืองด ให้เขาไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเป็นการเตือนเขาว่าถ้าสิ่งที่สิ่งที่เขาทำผิดแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อเขาแบบนี้นะคะอาจจะบอกว่า ถ้าเธอหยุดพฤติกรรมนี้ได้แล้วหรือเธอยอมรับผิดแล้ว ก็จะ ก็ก็ก็จะให้เขาเนี่ยได้ได้ได้ เอ่อเขาเรียกว่า ได้เขียนระบาย เราจะใช้วิธีว่าให้เด็กเขียนระบายว่าระบายความความโกรธหรือว่าความอายเด็กบางคนที่ทำผิดแล้วแล้วครูเรียกมาตำหนิหน้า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 ห้องเนี่ยนะคะเขาจะเกิดความอาย เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้เขาไม่กล้าพูดออกมาว่าในขณะที่เขาโดนทำโทษเนี่ยเขาอายแค่ไหน วิธีการที่ครูช่วยได้ก็คือ ก็คือจะต้องให้เขาเขียนระบายว่า อย่างน้อยๆคือเราได้รับรู้แล้วว่าณเวลานั้นเขารู้สึกยังไงก็คือเป็นการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ในด้านดีเดี๋ยวต่อไปก็จะพบกับคุณครูท่านต่อไปนะคะซึ่งจะมาพูดในเรื่องของด้านเก่งขอบคุณค่ะ